สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี้เราจะมารีวิวเจ้า Yamaha NMAX หนึ่งห้าห้า นะครับ หลังจากที่เราได้ไปลองกันที่สนาม วาย อาร์ เอ มาแล้วนะครับ แต่ว่านั้นเป็นการเป็น first impression นะครับ แล้วก็เป็นลองในสนามที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสนาม แต่ว่าได้ลองช่วงล่างหลาย ๆ อย่างครับ วันนี้ครับ เรามาจะลองใช้งานในเมืองดู ใช้กับถนนจริง ๆ นะครับ มีหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายสถานการณ์นะครับ ที่ให้เราต้องได้ลองเจ้า Yamaha NMAX ตัวใหม่คันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ตอบสนองความเร้าใจและความสนุกสนาน พร้อมทั้งมีความปลอดภัยฟังก์ชันยังไงบ้างครับ ติดตามได้เลยครับ ผมหลังจากที่ได้ลองขับขี่นะครับเจ้า Yamaha NMAX หนึ่งห้าห้า ใหม่นะครับผมก็หลังจากที่เคยใช้ตัวเก่ามาก่อนนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงเลยรู้สึก เอาวันแรกเลยก็คือนุ่มขึ้นนะครับ หมายความว่าสตาร์ทเครื่องเสียงนุ่มขึ้นนะครับไพเราะขึ้นกว่าเสียงตัวเก่านะครับ เสียงตัวเก่าสตาร์ทแล้วจะเสียงดังกว่านี้นะครับ เพราะอันนี้มีตัว Smart Motor Generator นะครับมาทำให้ช่วยการสตาร์ทแล้วก็การขับขี่เนี่ย ทำให้อย่างนุ่มนวลขึ้นมากนะครับ แต่ช่วงล่างนะครับก็ยังมีอาการกระด้างอยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โช้คด้านหลังที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ NMAX อยู่นะครับ นั่นก็คือยังมีความกระด้างอยู่เล็กน้อยนะครับ ลิ้มรสความเป็นสปอร์ตนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีความนุ่มอยู่นะครับ เวลาตอนเจอ ลูกระนาดหรือว่าเจอหลุม ยังมีการกระแทกอยู่บ้างนะครับ อันนี้คือลักษณะของช่วงล่างของเจ้า NMAX หนึ่งห้าห้า ตัวใหม่นะครับ พูดถึงฟีเจอร์ที่ให้มาเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลเนี่ยที่มีบอก มากมายนะครับ อย่างที่สำคัญเลยคือตัวเก่าอ่ะที่เขาติด ที่หลายๆคนไม่ติดเพิ่มเติมนะนั่นคือตัว วัดแบตเตอรี่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็มีติดติดมาให้แล้วนะครับว่าจะเป็นตัววัดโวลต์หรือวัดแบต นะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวชาร์จไฟที่สามารถ เสียบไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับเสียบหัวเสร็จแล้วก็แปลงหัวตัวเป็น ยู เอส บี นะครับใส่ชาร์จได้เลยแล้วก็ใส่มือถือเข้าไปนะครับพร้อมอีกอย่างนึงก็คือในส่วนของที่เก็บของนะครับซึ่ง เรียกว่าอะไรคล้ายๆกับตัวของเจ้า xmax ตัวใหญ่นะครับมีที่เก็บของแต่ว่าของเจ้า nmax เนี่ยมันไม่สามารถล็อกได้เหมือนเจ้า xmax นะครับก็คือทางด้านขวาเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่คิดจะ เก็บของนะครับไม่แนะนำไว้ว่าให้เป็นของสำคัญนะครับติดตัวไว้แต่ว่าถ้าเป็นของไม่สำคัญนะครับก็ไว้ในเก๊ะเก็บของได้นะครับที่ชาร์จมือถือที่บอกว่าเสียบไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าปิด ปิดเขาเรียกว่าอะไรปิดกั้นปิดสนิทเหมือนของตัว xmax นะครับอันนี้จะเป็นแบบเปิดโล่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครคิดจะลุยฝนเนี่ยก็ให้ปิดจุกของเขาเสียก่อนนะครับเพราะว่า เวลาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรแล้วเนี่ยการ ทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมาพูดถึงในส่วนของที่ ให้มาอีกตัวหนึ่งก็คือ Stop and Start System นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเวลาตอน จอดเครื่อง ขี่มาติดไฟแดงนะครับจะมีอยู่สองระบบนะครับนั่นคือเวลาตอนเราซัดมาโหดๆเนี่ยเขาใช้หน่วงอยู่ประมาณห้าวินาทีนะครับว่าถึงจะดับให้เรานะครับแต่ถ้าเกิดครับเราขี่เรื่อยๆเรื่อยๆมาครับมาจอดติดไฟแดงเนี่ยเขาจะดับให้เราทันทีนะครับแล้วก็เราตอนเราจะสตาร์ทแค่ เขาเรียกว่าอะไรบิดคันเร่งนิดหน่อยครับเท่านี้ครับก็ไปได้เลยครับและตัวหนึ่งครับที่วัยรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ย nmax เนี่ยชอบไปติดมากเลยนั่นก็คือตัวไฟแพทตัวไฟผ่ามานะครับอันนี้เขาก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปดัดแปลงนะครับส่วนที่แปลกๆไปหน่อยก็คือในส่วนของตัว แป้นเมนูนะครับที่จะเข้าเมนูด้านหน้าจอเนี่ยที่มีบอกหลากหลายฟังก์ชันในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็เข้าได้ที่สวิตช์ทางด้านซ้ายมือตรง ไฟสูงไฟต่ำนะครับมันจะมีเขียนว่าเมนูนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่คุ้นชินนักนะครับแทนที่เขาน่าจะย้ายมาไว้ฝั่งขวามือหรือว่าไว้บริเวณส่วนเรือนไมล์เนี่ยที่เราสามารถนานๆเราจะกดเข้าดูสักทีนะครับเราไม่ได้กดดูบ่อยๆนะครับตรงนี้น่าจะเป็นไฟ passing มากกว่านะครับส่วนปุ่มเปิดปิดเบาะนะครับตัวตัวเก่าเนี่ยยังต้องใช้กุญแจนะครับตัวใหม่นี่ดีเลยครับก็คือแค่กดเปิดนะครับแล้วก็บิดฝาอันนี้เลยค่อนข้างจะง่ายดายนะครับแต่ว่าก็ระวังตอนฝาอย่าลืมนะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยเขาใช้กุญแจไขนะครับหลายๆคนอาจจะมีปัญหาตอนไขกุญแจนะครับส่วนปุ่มเปิดเบาะเนี่ย เรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่เด้งบึ๋งสักทีเดียวนะครับมันจะเปิดมานิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างโชกกลับนะครับแล้วตอนใครเปิดแล้วเผลอแรงๆนะครับปุ๊บเขาปิดกลับให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง smooth กับเขาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็นิ่มนวลอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้แบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของกล่องเก็บของเนี่ยสามารถเก็บเอ่อเขาเรียกว่า หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าเปิดหน้านะครับครึ่งใบได้นะครับก็มีขนาดค่อนข้างกว้างขวางนะครับอันนี้อันนี้เข้าหมวกกันน็อกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเสื้อกันฝนนะครับ เขาจะค่อนข้างโอ้โหนี่ นี่นะครับกล่องเก็บของค่อนข้างค่อนข้าง ถามว่าค่อนข้างใหญ่ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มา ถึงไฟที่เป็นเอกลักษณ์หน้าตาครับหน้าตาของเจ้าไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มนะครับไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับข้างในไฟหน้าเนี่ยจะมีอยู่ แอล อี ดี อยู่สี่ดวงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีไฟสี่ดวงนะครับไฟเลี้ยว นะครับให้ความส่องสว่างค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายเช่นกันครับไฟท้ายก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้เช่นกันนะครับความส่องสว่างถือว่าชัดเจนครับมาถึงกันที่ยางครับยางเขาบอกว่าพัฒนาอ่าอันนี้คือ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งครับของใครที่ยังไม่คุ้นชินครับเขาจะมีเสียงเตือนของเราเวลาตอนเราใช้รีโมทแล้วเราไม่ได้ปิดสวิตช์นะครับถ้าเกิดเราเดินห่างมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองเดินห่างมาดูว่าเขาไม่จะดังไหมเห็นไหม เขาลองเรียกเตือนครับเขาเตือนว่าเรายังไม่ได้ปิดสวิตช์นะครับเราต้องเดินมาปิดสวิตช์ก่อน นะครับไม่งั้นเขาจะร้องเรียกแหกปากตะโกนอยู่นั่นนะครับปิดสวิตช์ปั๊บ เขาก็จะไม่ร้องแล้วทีนี้จะเดินไปไหนก็ได้นะครับ อ่ามาถึงช่วงด้านล่างนะครับยางของเขานะครับใช้ยางของ ไอ อาร์ ซี นะครับหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ สิบสามนะครับมีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนี่ เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องทำความคุ้นชินกับเจ้าระบบ เอ บี เอส มาก่อนถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ เอ บี เอส นะครับเวลาตอนเขาเบรกเนี่ยเบรกเขาจะมีอาการสู้มือนะครับอย่าไปปล่อยนะครับกดค้างไว้ขนาดนั้นนะครับไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยมือเบรกมันสะท้านมือแล้วปล่อยครับอย่านะครับเบรกต้องทำความคุ้นชินนะครับ เอ บี เอส นะครับเพราะเขาใช้ใช้ระยะเบรกค่อนข้างไกลกว่าเบรกธรรมดานะครับเพื่อให้เราได้หักหลบสิ่งกีดขวางโดยที่รถไม่เกิดอาการลื่นล้มหรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ เอ บี เอส เนี่ย ต้องทำความคุ้นชินนะครับด้านหลังนะครับใช้ยาง ไอ อาร์ ซี เช่นกันนะครับ ด้านหลังนี่ใช้ยาง ไอ อาร์ ซี ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ดสิบ สิบแปด นะครับตัวเก่าผมก็ใช้ร้อยผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับบางคนบอกไปขยายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบผมว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแบบกำลังขนาดกำลังดีนะครับ นะครับถ้าอยากเปลี่ยนนะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสามนะครับนี่แล้วก็มีเพิ่มอันนี้เข้ามานะครับ นี่เขาเรียกว่าไฟสะท้อนแสงนะครับเป็นมาตรฐาน ทั่วโลกนะครับที่ต้องมีเป็นระบบ safety นะครับผมเครื่องยนต์ก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับให้มีพละกำลัง มากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่า ตัวถังของเขาเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยการพลิกรถซ้ายขวานะครับการกลับรถนะครับหรือแม้กระทั่งการใช้ความเร็วสูงเนี่ย เป็นรถที่ข้างขี่สนุกนะครับ การซอกแซกในเมืองเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายนะครับระบบเบรกมั่นใจได้ครับก็มีที่ไม่ชอบอยู่ สองอย่างก็คือตรงเมนูที่ใช้ไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยเนี่ยเป็นรอยง่ายมากนะครับ อันนี้ เพราะว่าเป็นสีดำแววนะครับ แล้วเวลาตอนเรา ยกขาพาดไปพาดมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ ขูดขีดได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อไปนะครับ ไปเคลือบหรือว่าไปรับก็ดีนะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้เนี่ยจะเป็นของที่คนนั่งนะครับ ตัวเก่าผมใช้เนี่ย ตรงนี้จะเห็นเลยว่าเอ่อเป็นรอยสีไปของกางเกงนะครับ เพราะว่าคนนั่งหลังเนี่ยขาเขาจะพาดตรงนี้พอดีนะครับ มันจะโดนช่วงตรงนี้พอดีครับ จะเป็น เอ่อเป็นรอยได้ง่ายนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปลองกันได้ครับที่โชว์รูมของ ยามาฮ่าได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ แปดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คุณก็จะได้ ขี่รถที่มีสมรรถนะและความมัน ขนาดนี้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วครับ คราวหน้าเราจะไปสนุกกับอะไรต่อติดตามมาได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ
golike ไปที่ชอบ